นั่นไงมากินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อืม
ตกใจหมดเลย
อืม
สวัสดีครับผมจากช่องแคนคูณทีวีนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่วัดท่าบัวจังหวัดพิจิตรนะครับ มาเลี้ยงจระเข้นะครับตัวนี้ชื่อแอปครับตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ ไม่ใช่ว่าจะมากอดได้นะครับเป็นจระเข้วัดครับ เลี้ยง ทางวัดเขาเลี้ยงให้ครับเนื่องจากเพราะว่ามีคนคนหนึ่งเขามาฝากให้ทางวัดเลี้ยงครับ ผมก็เลยเอาเนื้อมาให้มันกินครับแต่เมื่อกี้ผม ลองให้มันกินแล้วแต่มันทำท่าเหมือนจะกินแต่มันไม่กินครับเมื่อกี้มันยกหัวมางับแล้วแต่มันงับแค่เบาๆมันก็เลย เนื้อมันก็เลยไม่เข้าปากครับผมคิดว่ามันน่าจะกัดอย่างเดียวครับ ตรงนู้นก็มีนะครับตัวเล็กก็มี เต่าก็มีนะครับตรงนี้ ฝั่งนั้นเต่าก็มี ตัวนี้ครับตัวเล็กผมก็ให้ไปเหมือนกันครับแต่มันแค่กัดเฉยๆเนี่ย มันแค่กัดเฉยๆไม่ทำอะไรตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็เคยเป็นบ่อจระเข้มาก่อนครับ บ่อเนี้ยเคยเป็นบ่อจระเข้มาก่อนแต่จระเข้ตรงเนี้ยมันตายไปแล้วครับ ตรงนี้มันตายไปแล้ว ตัวนี้ก็ยังไม่ตายแต่ตาบอดครับ ตาข้างเนี้ยครับข้างซ้ายนั้นมันไม่บอด ข้างซ้ายมันบอดเดี๋ยว สงสัยมันหายแล้วนะครับ
ตัวเล็กระวังนะ
พี่คุณถอยก่อน พี่คุณถอยก่อนเออ
ระวังมา
อุ้ย เกือบลงน้ำเนี่ย
มาแล้วคุณมาแล้ว
แล้ว ระวังนะอย่าจับลวดนะอย่าจับลวดอย่าจับลวดมันจะดึง
คุณอย่าจับลวด
นะมันดึง
มาแล้วมาแล้วมาไหม
เอาเลยนะ
ระวังนะ โดดตึงเลยนะ
อ่ะ คลิปเลยถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปเลย
เอาเลย นี่ครับแอปเอ้ามันลงน้ำแล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่เขาดึงขึ้นเดี๋ยวพี่เขาดึงขึ้นหมุนหมุนขึ้น เออนี่
มันลงน้ำแล้วผมกลัวว่ามันจะไม่กิน แอปเป็นจระเข้ตัวเมีย ดูก้อนขี้หมาดิ
หน้าหนาวหน้าหนาวส่วนมากจะจำศีลมันไม่กินครับ
อืม เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ปกติหน้าหนาวมันไม่กินเลย 2 เดือน
เหรออ๋อ
ธันวามกราไม่กินเลย ไม่กิน
ต้องใจเย็น
ปกติงับบุ้ม
หรือว่ามันเปียกน้ำก็เลยไม่กิน
ไม่เกี่ยว
ๆอืม คุณ
ครับ
หันหน้ามาดิ
ครับแอปตัวเมียครับ
กินไหม
กินนี้กินนี้มันยังไม่กินเลย
กำลังจะกินกำลังจะกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยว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 ใส่จมูกมันนะลองใส่จมูกดู อืม มันได้กินแล้ว
จะมันได้กลิ่นติดจมูกทำไม
ปกติหน้าหนาวที่วัดเขาไม่เลี้ยงกันเลยครับ
อ๋อเหรอครับได้เลย
อ้าว
เดี๋ยวดิความพยายาม
รอก่อน
เดี๋ยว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 
หรือว่าถ้าเนื้อมันไม่ขยับเลยมันจะกินเพราะมันถ้าเนื้อมันขยับมันจะคิดว่าเป็น
โอ้โห
สิ่งมีชีวิต
ตัวใหญ่มากเนาะ
ใหญ่มากไซส์น่าจะ6 เมตรนะ
เหรอได้ไหม
6 เมตรหรอไม่ถึงครับ
น่าจะประมาณ
ถ้า 4 เมตรได้ไหม
สี่ ประมาณ4 เมตร
อ๋อตัวนี้ อันนี้กี่ปีแล้วครับตัวนี้
เขามาให้ตั้งประมาณ25เกือบ30
เกือบ30 ปีแล้ว
ครับเขามาให้เขาบอกว่า25 ปีครับ
อืม
เมื่อประมาณ4 ปีที่แล้ว
อืม แนะนำหน่อยดิสายพันธุ์อะไร
น้ำเค็ม saltwater crocodile
เหรอ
ใช่น้ำเค็ม saltwater crocodile
ใช่ป่ะ
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวมันไม่กิน
เอาสงสัยมันกลัวแมลงที่มันอยู่ตรงนั้น
เหรอ
ใช่แมลงมันติดอยู่นะ
ตอนแรกมันเหมือนมันจะมาเนาะ
ครับ ไม่กิน
ลองไก่ชิ้นใหม่ดูดิ
อืมไม่
อืม
ชิ้นนี้แหละเพราะว่า
ต้องรอ
ต้องรอต้องใจเย็นๆนี่เลี้ยง
ลองทำดูเผื่อพวกกิน
ทำท่าเหมือนกินเดี๋ยว กินนี้
แบบ
มันเหมือนจะอ้าปาก หรือว่าตอนที่มันเปิดจมูกเราก็รีบเอาไปที่จมูกเลย ไม่กิน ลองขยับไปอีกสองมือสองมือไม่ใช่สองมือ อันนี้ไม้พลอง ลองตัวเล็กดูป๊าป๊า บางทีตัวเล็กอาจจะกินก็ได้ ลองออกสูงมาก ในกรงนี้ไม่มีครับในกรงนี้มีตัวนึง เอาเลยงับงับ โอ้ ไม่โดนครับ ตกใจหมดเลย
อืม
อ๋อ
เอา สงสัยมันอยากเคี้ยวอย่างสงสัยมันจะเคี้ยวอย่างเดียวอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลงอีกครับ ลงอีก
สอดตรงนี้แล้วก็ลอดเข้าไปตรงนี้เลย
เหรอตัวไหน
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้มันมีไหม
ตัวริมไม่มี
อยู่ฝั่งนี้ครับอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
คุณอยากไปดู
ไปฝั่งนู้นก็ได้ อย่ามานะ
ตัวเล็กมีเหรอครับตัวเล็ก ไหนอ่ะผมไม่เห็นนะครับ อย่าเพิ่ง ให้มัน มาแล้ว มันไง โอ้สุดยอดอ่ะเอ้า
คายไหมคาย
คายทำไมอะครับ
มันกินมันหน้าหนาว
มันน่า
เต็มที่แค่กัดแล้วคาย
กัดแล้วคาย งั้นเราไปให้เต่าปีน นั่นไงมากินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อืม
เอาไว้ในปาก
คาย
หรือว่ามันหมดแรงที่จะเคี้ยวอ่ะ นั่นไง หมดแรง
ปกติมันกินเลยครับตัวเนี้ย ตัวนี้ดุ
ตัวดูนั่นอ่ะมันก็ไม่กิน นี่ไงกินแล้วอุ่นใหม่ อ้าวไม่โดน ตอนนี้จระเข้ตัวนี้ตาบอดข้างหนึ่งเหรอครับ
ไม่รู้เลย
เห็นเคยมีเห็นหลวงพี่บอกว่าตัวนี้ตาบอดข้างหนึ่ง
อ่าครับ
น่าจะหายแล้วแหละ แล้ววันนี้นะครับเราก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับพอดีว่า ร้อน อากาศก็ค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับตอนนี้ฤดูหนาวแต่อากาศก็ค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ